สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการรู้รักแผ่นดินนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเริ่มต้นกันสุดยอดคำคมจีนเลยนะคะ ถ้าหากคนเราสามารถสำแดงศักยภาพของตนออกมาได้อย่างเต็มที่ ทุกสิ่งจะโชติช่วงชัชวาล ดร.สุญญเซนค่ะ
เห็นไหม ท่านซุน
ท่านซุนอาจารย์
<laughs> ซุนยัตเซนสุดยอด
ต้องขยายล่ะค่ะ
คนนี้แหละที่ คนจีนเขานับถือเป็นบิดายุคใหม่นะฮะดร.สุนยัตเซนนะฮะแต่ท่านก็ปกครองได้ไม่นาน
ค่ะ ค่ะ
นะเสียชีวิตซะก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหากเราสามารถแสดงศักยภาพสำแดงหรือแสดงอันเดียวกัน
ค่ะ
ออกมาได้อย่างเต็มที่ทุกสิ่งจะโชติช่วงชัชวาลอันนี้สำคัญ
ค่ะ
อันนี้โยงมาปัจจุบันก็คือในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์นักคิดนักอะไรชาวฝรั่งอ่ะเขาจะเปรียบเทียบศักยภาพของคนเนี่ยมันเหมือนกับไอ้ภูเขาน้ำแข็งอ่ะ เบนเคยเห็นภูเขาน้ำแข็งไหมไอ้ยอดเขามันนิดเดียว 5% 10% แต่ว่าไอ้ฐานรากอะ
ใช่ ฐานเนี่ย
90% กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็คือศักยภาพมนุษย์ที่แสดงออกมันน้อยทุกวันนี้ทั้งที่มนุษย์เรามีศักยภาพที่นอนนิ่งอยู่ข้างล่าง
แต่ไม่ดึงออกมาใช้
จิตใต้สำนึกอะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้ามนุษย์เนี่ยสามารถเอาข้างล่างมาใช้ให้มากที่สุดหมายถึงว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าพลังศักยภาพเนี่ย มันจะระเบิดเถิดเทิงเลย ทำได้จริงๆเบนลองคิดดูซิว่า คนคนหนึ่งอย่างเอดิสันทำไมทำเรื่องพวกเกี่ยวกับพวกนวัตกรรมที่เขาคิดขึ้นมาได้ถึง 2,000 กว่าชิ้นน่ะ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่คนคนหนึ่งชิ้นหนึ่งยังคิดไม่ได้เลยในชาตินี้ ใช่ไหม
ใช่
นั่นก็คือความมหัศจรรย์และต่อมานะฮะเบนไปดูนักปราชญ์ทั่วโลกที่เขียนที่คิดที่อะไรไว้อะเยอะแยะเลยอย่างบางคนเขียนหนังสืออย่างหลวงวิจิตรวาทการ หรือว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพหรือแม้กระทั่งเสถียรโกเศศอะไรเงี้ย
อ๋อ
จะเห็นว่าหนังสือท่านเนี่ยโอ้โหทุกโอ้โหมากเลยแล้วคนสมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์อะ
มากมาย เนาะ
แล้วเขียนเนี่ยเขาเขียนด้วยปากกาด้วยนะดินสอด้วยนะ
จริงอาจารย์พูดถูกโหคงจะ
คงจะโอ้โหแล้วสมองต้องล้ำลึกต้องอ่านเอกสารเพราะหลวงวิจิตรท่านไปฝรั่งเศสไปเรียนฝรั่งเศสนะท่านก็แปลได้ด้วยแล้วก็เขียนได้ด้วย
ค่ะ
แล้วเขียนนิยายได้ด้วยเขียนโอ้โห เพลงรักชาติรักแผ่นดินเนี่ยเพราะเราจะเห็นว่าศักยภาพมนุษย์เนี่ยมีเยอะ แต่น่าเสียดายว่า เราเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจไม่รู้ว่าศักยภาพมันมี แต่ศักยภาพที่มีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะบางคนอาจเป็นนักคิดบางคนอาจจะเป็นนัก ค้นคว้าบางคนอาจนักวิจัยบางคนอาจจะเป็นนักนวัตกรรมอะไรกันแล้วแต่
ค่ะ
คืองี้ เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเรียกพลังออกมาได้เนี่ย ทุกคนเลยนะ
ค่ะ
เอาสัก 10% เท่านั้นแหละโอ้โหเบนเอ้ยประเทศชาติโลกจะสงบร่มเย็นเป็นสุขเลย ใช่ไหม
อืม
อ้าวเบนลองคิดดูนะประเทศอินเดียเขาจะมีอะไรรู้ไหมอาลาดินกับตะเกียงวิเศษเคยดูป่ะ
เคยสิอาจารย์เด็กๆก็ชอบนะ
มันสอนอะไรรู้ไหมอาลาดินกับตะเกียงวิเศษเบนมีหรือเปล่าที่บ้านอ่ะ
ซ้อนอะไรอาจารย์
มีตะเกียงป่ะ
อ๋อ มีทำไมรู้เอาจริงๆนะ
อ่า อ่า ไม่ใช่
เริ่มตั้งแต่อาจารย์สอนอยู่ในใจ
ตะเกียงอยู่ที่นี่
<laughs> ต้องคอยขัดดึงออกมา
ตะวันตกกับตะวันออกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ตะวันตกเขาจะมีป๊อปอาย
อืม
แสดงถึงเขาสอนเด็กให้กินผักโขม กินผักเพราะเด็กไม่ค่อยกินผักเด็กฝรั่งขี้เกียจไม่เหมือนเด็กไทยแต่ทีนี้เด็กไทยติดเด็กฝรั่งแล้วไม่กินผัก
อืมอืม ค่ะ
คือพอกินผักโขมแล้วหอกล้ามใหญ่ช่วยโอลิฟได้ ไอ้บูโต้เนี่ยผักกระเด็นออกนอกโลกได้ก็แสดงว่าเขาต้องการสื่อให้เด็กเนี่ยกินผักเยอะๆแต่พออาลาดินกับตะเกียงวิเศษเนี่ยเขาสื่ออะไรสื่อจิตใต้สำนึกเนี่ยว่ามีพลังเยอะ
อืม
พอถูตะเกียงมาแล้วตะเกียงโอ้ยักษ์เจนนี่ออกมาจะให้ทำอะไรทำได้หมดเลย
ค่ะ
มันหมายถึงว่าเราจะทำอะไรได้เยอะแยะเลยจิตใต้สำนึกเราเนี่ยพลังศักยภาพมนุษย์เนี่ยมันเยอะ
ค่ะ
แต่เราจะเอาพลังศักยภาพไปนอนหลับทับสิทธิ์หรือเปล่า
ทีนี้ นิดหนึ่งพออาจารย์พูดอย่างนี้เอากลับมาที่เยาวชนหน่อยอาจารย์หลักแก้ว
อืม
เราพูดถึงเยาวชนเอาน้องที่จะเข้ามหาวิทยาลัยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเรียนคำถามอาจารย์ก่อนนะคะว่า ถ้าเกิดว่าส่วนราชการดิฉันพูดถึงส่วนราชการก่อนดึงศักยภาพเด็กๆคือสมมติเขาเก่งอะไรเนี่ย คือมันต้องใช้การดึงอาจารย์บางทีเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็คัดเขาสมมติเหรียญทองเอาเข้าพอเรียนมหาวิทยาลัยเราก็ส่งเขาเรียกว่ารัฐบาลก็ส่งให้เรียนให้ทุนนะแล้วก็เข้าแบงค์ชาติสมมตินะ
อืม อืม อ่า อ่าอ่า
แล้วเด็กก็เก่งๆอย่างนี้คือการดึงศักยภาพไหมคือหน่วยงานต้องช่วยด้วยไหมเรียนพูดกำลังพูดถึงเยาวชนไงอาจารย์
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเราสามารถคัดกรองได้นะว่าเด็กคนนี้สายศิลป์สายวิทย์ไอ้ศิลป์ก็มีหนึ่งสองสามวิทย์มีอะไรเงี้ยแล้วสามารถรู้ว่าเด็กคนนี้เก่งจริงและมีความรู้ความสามารถเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ค่ะ โอ้ก็ต้องมีคนช่วยเหมือนกันนะคือต้องช่วยกันมองช่วยกันคิดอ๋อค่ะ
จริงๆมีมันมีวิธีการ ต้องหาวิธีการนะ
ค่ะ
แล้วศักยภาพจะไม่หนีหายไปไหน
อันนี้สำคัญตรงที่อาจารย์พูด
น่าจะอยู่ มันมีอยู่แล้วทุกคนแต่เด็กทุกวันนี้มันเรียนแต่ไอ้
ค่ะ
x บวก y บวก z เนี่ยสมอง
X บอกว่า
IQ ไง
ค่ะ
EQ ไม่เอาเลยเพราะ EQ ไม่เอามันอยู่ในสังคมไม่ได้เพราะอยู่ในสังคมไม่ได้มันก็ทำงานอะไรไม่ได้อีกเพราะมันต้องทำงานร่วมกับคนไม่ได้ทำงานกับลิงกับแมวที่ไหนล่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไปครับ
พักก่อนนะคะสักครู่ค่ะ เวลาใครไปงานศพญาติตายเนี่ยก็ให้นึกถึงเขาเรียกว่าวักทองของจีนก็มีดิฉันไม่ทราบนะถ้าอาจารย์ไม่คัดมาดิฉันว่ามีแต่ของคนไทยนะลองฟังดูนะคะเขาพูด
มีทั้งโลกกันแหละ
ลองฟังดูนะคะ ซื่อหมาเซียนบอกว่าคนเราเนี่ยหนีไม่พ้นความตายแต่ความหมายการตายนั้นไม่เหมือนกันขีดเส้นใต้เลย บ้างมีค่าหนักกว่าขุนเขา บ้างไร้ค่าเบากว่าขนนก โอ้โห
ก็คือคนเรา
สุดยอดคำพูด
ก็คือจริงๆแล้วซือมาเซียนนี่เป็นนักประวัติศาสตร์จีนเก่งมาก
ค่ะ
คนเราเนี่ยหนีไม่พ้นความตายอันนี้ต้องยอมรับกันว่าคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่อง ปกติ
ปกติค่ะ
ถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิดถ้าเกิดแล้วต้องตายแต่ความหมายของการตายนั้นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นี่ตรงนี้สำคัญนะแต่ความหมายของการตายไม่เหมือนกันบ้างก็มีค่าหนักแน่นดุจขุนเขาถ้าภาษาจริงๆหนักแน่นดุจขุนเขาก็คือบางคนตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหคุณค่าน่าเทิดทูน
ค่ะ
ดูคนที่มีอนุสาวรีย์ก็ได้ง่ายๆคนไม่ดีจะมีอนุสาวรีย์ไหม ทำยังไงมีอนุสาวรีย์เบญจพรนครสวรรค์อะไรเงี้ยใช่ไหมบ้างมีค่าหนักแน่นดุจขุนเขา
มันจะมีไม่มี <laughs> เอาตั้งนามสกุลให้ดิฉันใหม่นะเอา
บ้างก็ไร้ค่าบางเบากว่าขนนก
ค่ะ ค่ะ
ไร้ค่าก็คือ
ไร้ค่า
มันไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันคือเกิดมาก็ปีละ700กว่าชาม
ค่ะ
คือเช้าชามเย็นชามใช่ไหมปีละ700กว่าชามไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้ประเทศชาติเสียหายนะ ประเทศชาติเสียหายเพราะคุณต้องกินน้ำกินข้าวกินปลาต้องหาที่นอนต้องเสียค่าแอร์ค่าไฟฟ้าค่าแล้วหลวงยังมาเลี้ยงเอาอีกแล้วก็รัฐบาลยังต้องเลี้ยงอีกใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การมีคุณค่ากับไร้คุณค่ามันอยู่ที่ตัวเรา แต่ปลายของชีวิตตายแน่นอนแต่ก่อนตายขอไว้ลายกับชีวิตหน่อยทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองสักหน่อยไม่ดีกว่าหรือ
ดีสิคะดีมาก
จะได้ให้ลูกหลานไม่ว่าพ่อแม่กูไม่ตายเปล่าไว้ได้ทำความดีความชอบให้กับสังคม หรือเฮ้ย นี่คิดไม่ได้หรอพ่อแม่กูทำอะไรไว้วะเนี่ย <laughs> ความดีอะไรไว้เนี่ยถ้าเขาคิดอย่างนั้นละแย่แล้วนะ
แม่นึกถึงเพลงอะไรไหมอาจารย์ต้นตระกูลไทยเนอะอาจารย์
ฮะ ใจช่างเหี้ยมหาญน่านั่นแหละไปไล่ท้าวสุรนารีอะไรต่างๆไล่มาเรื่อยเลยเนี่ย
ใช่ไหมอาจารย์ ค่ะ
ในจันหนวดเขี้ยว พญาพิชัยดาบหักพวกนี้ล้วนแต่เป็นต้นตระกูลไทยที่ได้สร้างคุณูปการไว้ให้กับสังคม
ค่ะ
นะเป็นแบบอย่างที่ดีใช่ไหม พอพูดถึงเพลงก็มีเพลงอีกนิดหนึ่ง
อาจารย์ร้องสิ
ไม่ใช่ไม่ร้อง
<laughs> อยากจะฟังเสียง
เพลงคนไงเพลงคนเคยได้ยินไหม
เอาเพลงคนอาจจะต้องร้องพูดก่อน
เป็นคนทั้งทีต้องให้มีประโยชน์บ้านเมืองของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทันอย่ามัวระเริงความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้นนิดเดียว
อ๋อเคย
มันตายแต่ว่าควรทำตัวให้เป็นประโยชน์ ชาติไทยของเราจะได้รุ่งโรจน์เท่าทัน
ค่ะ
อย่าละเลงความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้นนิดเดียว เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
โอ้สุดยอด
แต่ก่อนตายขอไว้ลายหน่อยทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันหน่อย
ค่ะ
อย่าให้ซื้อมาเซียนท่านว่าเอา
นี่เอา
อ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ต่อไปนะคะฮั่นโกโจนะคะซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่นนะคะท่านบอกว่าพูดถึงการวางแผนข้าสู้จางเหลียงไม่ได้จางเหลียงนั่งวางแผนอยู่ในกองบัญชาการแต่สามารถกำหนดชัยชนะไกลนับพันลี้
นะ
พูดถึงการปกครองประเทศชาติให้ร่มเย็นเป็นสุขข้าสู้เซียวเหอไม่ได้ เซียวเหอรู้จักเอาใจใส่ประชาราษฎร์สนองเสบียงกรังไม่สิ้น พูดถึงการสู้รบข้าสู้หันซินไม่ได้ หันซินสามารถนำทหารนับหมื่นออกสู้รบอย่างกล้าหาญรบคราใดชนะครานั้น บุคคลทั้งสามล้วนเป็นยอดคน แต่ข้าก็สามารถใช้งานคนทั้งสามได้นี่คือบทสรุปนะคะ นี่คือเคล็ดลับในการได้บัลลังก์ของข้า เซี่ยงหวีมีฟานเจิ้งคนเดียว แต่ไม่รู้จักใช้เหตุนี้เองเขาจึงพ่ายแพ้แก่ข้า โอ้โหนี่
ฮั่นโกโจก็คือปฐม
ค่ะ ฮั่นโกโจ
กษัตริย์ราชวงศ์ฮั่น
ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังว่าถีบลูกถีบเมียไปจำได้ไหมในสามก๊กคนนี้แหละ
หนูนี่มีเคล็ด ใช่อาจารย์บอกมีเคล็ดลับนะลองฟังดู
แต่เขามีคนเก่งๆ3 คนเนี่ยก็คือจางเหลียงก็คล้ายๆขงเบ้งเป็นนักวางแผนนักยุทธศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเซียวหัวก็เหมือนนายกรัฐมนตรีช่วยทำงานบ้านเมืองให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ส่วนฮั่นสินเนี่ยนักรบเป็นนักการทหารที่ยิ่งใหญ่นะฮะสามคนนี้มารวมกันติดซึ่งจริงๆแล้วหันสิ้นหรืออะไรเนี่ยมันก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามเซี่ยงวี่นะแต่ตอนหลังหลิวปังชนะนะฮันสิ้นมาหลิวปังก็ไม่ได้ใช้
ค่ะ อืม
ฮันสิ้นนะ
ค่ะ
แต่เซียวโหเนี่ยตามฮันสิ้นหนีแล้วเขาไม่ใช้กูหนีแล้วไม่เอาแล้ว
อืม
ไม่เห็นความสำคัญไงก็ไปตามมาพอตามมาคราวนี้ก็มาช่วยปรากฏว่า3คนเนี่ยช่วยให้หลิวปังเนี่ย ปกครองแผ่นดินจีนได้เป็นหนึ่งเดียวในราชวงศ์ต่อจากราชวงศ์จินนะจินซีฮ่องเต้ก็เป็นราชวงศ์ฮั่น สุดยอดเลยเขาบอกว่าบุคคล3คนล้วนเป็นยอดคนแต่เราใช้เขาได้หมด
อืม
ใครเก่งกว่ากันล่ะ
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นต้องใช้คนดีคนเก่งอยู่ในอุ้งมือเราเราก็สามารถที่จะปกครองบ้านปกครองเมืองได้นี่เขาว่าไว้
มันอยู่ที่วิธีการวางแผนวิธีการ
แต่จะหาคน 3คนนี้ในปัจจุบันก็คงจะยาก
คิด นั่นน่ะ
เดี๋ยวต้องหา
เดี๋ยวต้องหา
แล้วก็เอามาใช้ให้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวทำงานคนเดียวไม่ได้
อืม
เพราะทำงานคนเดียวนี่ไม่ไหว
อืม
กลายเป็นผู้จัดการสันดานเสมียน
ค่ะ
ทำเองทุกอย่างไม่ได้
ก็ต้องมีที่ปรึกษาที่เขามีหลากหลายศาสตร์พักก่อนนะคะ
พัก
เจียเอียนบอกอย่างนี้นะคะสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเมล็ดพืช พลังที่เมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งสำแดงออกมานั้นช่างยิ่งใหญ่เหนือสิ่งทั้งปวงเมล็ดจิ๋วเนี่ยนะอาจารย์ ยังไง
ถ้าเบนอ่านแล้วเป็นไงมีความรู้สึกว่าเด็กๆอ่านก็
ผ่านไปเฉยๆแต่ถ้าเรามาล้ำถ้าอ่านแบบสกัดอย่างขบเคี้ยวอย่างที่อาจารย์บอกมันต้องมีวิธีคิดเนาะเอาอาจารย์ช่วยคิดหน่อย
มันไม่มีอะไรเมล็ดพืช เอาเรื่องง่ายๆก่อน
<laughs> เอาง่ายๆเลย
รู้จักมักกะโทไหม
มักจะถแม่รู้จักเรียนแต่เด็กๆแม่มีจิ้ม
มักกะโทเอานี้จิ้มเอาน้ำบ่อน้อยไปแล้วก็จิ้ม
โอ้โหนี่ฉลาดนะ <laughs> ได้เมล็ดเต็มเลย
นี่ไง และไอ้น้ำบ่อน้อยนี่แหละไอ้เม็ดพืชเม็ดเดียวเนี่ย ทำให้เป็นเจ้าเมืองมอตมะจริงป่ะ
จริง
ตอนหลังด้วยสติปัญญาไง
ค่ะ
ให้มาเหรียญเดียวก็สามารถจะเอาไปปลูกพืชปลูกผักได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ในความหมายนี่ไม่ใช่แต่นี่เล่าให้ฟังเฉยๆ
ค่ะ
ในความหมายนี่สำคัญมาก เบนเคยเห็นต้นไทรไหม
ต้นสะโอ้เคยเห็นใหญ่โตมีอะไรเยอะๆเม็ดจิ้วนะ
นกเวลามันกินเม็ดไทรมันจะเม็ดสีชมพูเล็กๆไอ้เม็ดจิ๋วๆเนี่ยนกกินแล้วก็ไปอึบน ต้นโบสถ์วิหารแล้วมันจะเกิดเป็นต้นไทร
โอ
พระเดือดร้อนไหม
้ เถือสิเพราะว่าไป
ต้องถกเขมรขึ้นไปแล้วก็ตัดออก
<laughs> ใช่ใช่ขออภัย
<laughs> แต่ว่าเด็กๆเห็นพระขึ้นไปตัดเนี่ยเพราะถ้าไม่ตัดนี่
<laughs> เดี๋ยวจะใหญ่โต
ต้นโพต้นใหญ่มาขึ้นบนโบสถ์บนวิหารไม่ได้
ค่ะ
แล้วไอ้เม็ดเล็กๆเนี่ยถ้าไปตกบนพื้นดิน
ค่ะ
จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็น10 20 30มันจะกลายเป็นต้นโพต้นไทรที่ยิ่งใหญ่มากเลยจริงไม่จริง
ค่ะจริงค่ะ
เห็นไหมเมล็ดพืชเล็กไหมและยิ่งใหญ่ไหม
จริงใหญ่
ข้าวเล็กไหม
ข้าวก็จิ้วเดียวเล็ก
แต่เลี้ยงคนได้ทั้งโลกไหม
โอ้ เนี่ยมีวิธีคิดอีกนะ
ก็มันมีวิธีคิดไงวิธีเราจะนั่นยังไงใช่ไหม
เอ อมันอยู่ที่คิด อืมจริง
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมล็ดพืชเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ยมันแสดงพลังออกมามันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ คือ จริงๆมนุษย์เนี่ยเล็กกว่าเมล็ดพืชอีกนะ
อืมยังไง
เอ้าเซลล์ไงกว่าจะมาเป็นเบญจพรอาจารย์หลักแก้ว
อ่าเห็นไหม
เซลล์ออกมาเนี่ยจิ้วเดียว400 ล้านตัวเนี่ยวิ่ง
โอ้
จุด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 เป็นละ
เก่งมากนะอาจารย์ก็เก่งนะ <laughs> จริง
ใช่ไหม เลย
เอาต่อ
เวลาไปอบรมเด็กก็บอกว่า
เออ
ถ้าเอาพวกเองมา400 ล้านคนเลยให้วิ่งได้ที่หนึ่งแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเองจะมีสิทธิ์ อาจารย์สงสัยก็เกิดเป็นแมวเป็นหมา
นั่นน่ะสิ
400 ล้าน
จริง
เราเนี่ย400 ล้านตัวเราชนะมาแล้วที่หนึ่งแล้วเราจะปล่อยเวลาที่เรามาเป็นมนุษย์เนี่ยให้มันหมดไปวันวันหนึ่งได้อย่างไร
เก่งนะ ใช่
มันเกิดเป็นคนมันเกิดยากเพราะนั้นไอ้เมล็ด่พืชเม็ดหนึ่งนี่แหละมันยิ่งใหญ่ไงมันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเมล็ดอะไรก็แล้วแต่เพราะเวลามันออกมาอย่างรากฝังโคนมันกลายเป็นกิ่งก้านสาขาแล้วก็แผ่ร่มเงาออกไปบางอันก็มีเม็ดบางอันก็
ใช ค่ะ ค่ะ ไม่
ไม่มีผลให้ก็มีกิ่งก้านมีออกซิเจนและให้นกกาได้อยู่มันยิ่งใหญ่มากเบนเพราะฉะนั้นพลังเมล็ดพืชยิ่งใหญ่แต่พลังความคิดเล็กๆจากมนุษย์เนี่ย
ค่ะ จริง
ใหญ่กว่าเมล็ดพืชอีก
โอ้คิดได้โอ้โหใหญ่โตมโหฬารโปจงโปค่ะคิดโครงการ
สมัยก่อน 200ปี 200 ปีสมัยพระเจ้าตาก อยู่ๆเฮลิคอปเตอร์บินมาพระเจ้าตากจะคิดยังไง
อืม
เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยดาวอังคารหรือเปล่าเห็นไหมแต่เดี๋ยวนี้เป็นไปได้
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นไปได้เครื่องบินเป็นไปได้
ใช่
เรือเป็นไปได้ รถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ไปเชียงใหม่1 ชั่วโมงถึงเนี่ยเป็นไปได้แล้วเห็นไหม ต่อไปกระสวยอวกาศยิงปุ้งจากกรุงเทพไปลอนดอน
อืม
<laughs> 8 นาทีลงแล้วเห็นไหมนี่ก็คือสิ่งที่ บอกมันเป็นไปได้เพราะพลังในสมองของมนุษย์มันยิ่งใหญ่กว่าพลังในเมล็ดพืชอีก
อืม อืมจริงอาจารย์พูดถูก
ไม่เชื่อลองหัดคิดกันสิรู้จักคิดคิดทีละนิดทีละหน่อยประกอบกันเนี่ยจิ๊กซอว์ประเทศไทยเนี่ยมันจะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขไหมถ้าช่วยกันคิด
ค่ะ
คิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองคิดเพื่อคนอื่นอย่าคิดเพื่อส่วนตัวใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะนี่ก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่เมล็ดพืชจะมองผ่าน เพราะนักปราชญ์ระดับนี้เขาไม่มามองว่าเมล็ดพืชมันถ้าเรามองถั่วงอก
อืม
ปลูกเขาบอกอะไรปลูกอะไรได้อะไรบางคนมาจริงปลูกถั่วเขียวทำไมได้ถั่วงอก
อ่า อืมจริงอาจารย์พูดถูก
<laughs> เนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเบนจะเห็นว่าเรื่องราวพวกนี้ถ้าเราสามารถเอามา
จริง ไม่น่าเชื่อ
ผลักดันให้มันเกิด
ค่ะ
ความคิดหรือว่าใช้ไปในชีวิตประจำวัน คนไทยเรารู้จักคิดได้มากนะฮะ
ดิฉันคิดได้ตอนนี้เลยคุณผู้ชมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเกิดเป็นมนุษย์มันยากเพราะฉะนั้นคิดได้ก็คือมั่นคงในการเป็นคนดีอย่างสม่ำเสมอเป็นคนดีของแผ่นดินขอบคุณที่ตามชมรายการรู้รักแผ่นดินนะคะวันนี้ลาเช่นเคยค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ